ข่าวด่วนนับต่อจากนี้ไป Nissan ทุกรุ่นจะมี e-Power หรือ EV ให้เลือก พอหลังจากสิ้นยุค Carlos Ghosn ดูเหมือนว่า Nissan Motor ก็ยอมรับความกล้าเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นพอสมควรครับ ในอนาคตมีแนวโน้มว่า Nissan จะนำเสนอโลโก้ใหม่ตามที่เคยนำเสนอข่าวกันไปแล้ว และล่าสุดก็มีข่าว after shock ที่ไม่ใช่ after you ก็คือ Nissan จะนำเสนอขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าให้เลือกในรถทุกรุ่นด้วยนับต่อจากนี้ สำนักข่าวนิเกอิของประเทศญี่ปุ่นเขารายงานมาว่า รถยนต์รุ่นใหม่ หรือรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่ของ Nissan นับต่อจากนี้จะมีทางเลือกขุมพลังที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าในทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นขุมพลัง e-Power และ EV ล้วนสำหรับในตลาดญี่ปุ่นนะครับ โดยรถยนต์รุ่นใหม่ที่เริ่มนโยบายใหม่นี้ จะเริ่มในปีงบประมาณ 2020 หรือตั้งแต่เดือนเมษายน 2020 จนถึงเดือนมีนาคม 2021 สำหรับรถยนต์ที่น่าสนใจเอามากๆก็คือ Nissan จะมีการเปิดตัว EV SUV รุ่นใหม่ล่าสุดภายในครึ่งปีหลังของปี 2020 และจะเตรียมเปิดตัว Nissan Daisy เวอร์ชัน EV ล้วนภายในปี 2021 ส่วนรถยนต์ขุมพลัง e-Power ทางเลือกนั้น ก็จะเตรียมเปิดตัวกับ Nissan Kicks ที่จะนำเข้ามาจากเมืองไทย All New Nissan Note ส่วน Nissan X-Trail e-Power จะเตรียมเปิดตัวได้ภายในปี 2021 ซึ่งเป็นปีที่ตรงกับการเปิดตัวในไทยนั่นเองครับ เหตุผลสำคัญที่ทำให้นิสสันปล่อยแผนขั้นเด็ดขาดที่ดุดันเอามากๆก็คือ ยิ่งนานวันมาตรการบังคับค่าไอเสียในญี่ปุ่นเริ่มเข้มงวดมากขึ้น ถ้าหากไปพัฒนาเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซลให้ผ่านค่าไอเสีย ต้นทุนการผลิตของมันก็สูงปรี๊ดโดยไม่จำเป็น เพราะมันเป็นเทคโนโลยีที่ตกขอบโลกไปแล้ว และถ้าหากมีปริมาณการผลิตรถยนต์ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวนมาก ก็ยิ่งช่วยให้ผู้ผลิตรถยนต์สามารถลดต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่ลงได้ นิสสันมอเตอร์ตั้งเป้าสัดส่วนรถยนต์ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าให้มีสัดส่วนยอดขาย 50% ภายในปีงบประมาณ 2022 ส่วนสาเหตุที่ทำไมนิสสันถึงกล้าเดินหน้ากลยุทธ์รถยนต์ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าแบบทันทีได้ขนาดนี้ก็เพราะว่านิสสันประสบความสำเร็จอย่างสูงกับขุมพลัง e-Power ในญี่ปุ่น ซึ่งถึงแม้มันอาจไม่ได้ประหยัดน้ำมันมากๆแบบเว่อร์ๆอย่างที่หลายคนคาดการณ์ แต่ลูกค้าชาวญี่ปุ่นก็มองว่ามันประหยัดน้ำมันเพียงพอในระดับที่พวกเขาต้องการ สมเหตุสมผล และลดการบำรุงรักษาอันยุ่งยากและซับซ้อนลง เพราะไร้ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT จากจาโตโกะเจ้าปัญหา แต่เป็นเกียร์ single speed ที่ไร้ความซับซ้อน ทำให้ผู้ใช้ e-Power ค่อนข้างจะยิ้มออก เมื่อเทียบกับรถไฮบริดแบบอื่นๆ หรือรถน้ำมันของนิสสันด้วยกัน ทำให้ขุมพลัง e-Power กลายเป็นอัศวินขี่ม้าขาวในการกอบกู้ความเชื่อมั่น เรื่องของคุณภาพความน่าเชื่อถือในญี่ปุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่จะบอกว่าปัญหาความน่าเชื่อถือของเกียร์ CVT ไม่ได้มีแต่นิสสันเท่านั้น ดูเหมือนว่าในบ้านเราก็มีกรณีที่ลูกค้า Honda Civic กำลังร้องเรียนเรื่องปัญหาเกียร์ CVT เช่นกัน ในอนาคตเราไม่แน่ใจว่าเกียร์แบบนี้จะยังมีให้ใช้กันต่อไปในอนาคตไหม และเมื่อรถยนต์นิสสันมีความทนทานมากขึ้น ก็จะทำให้แบรนด์นิสสันมี image ที่ดีในสายตาลูกค้ามากขึ้น เป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น น่าซื้อหาก็มากยิ่งขึ้นเช่นกัน เพราะในอดีตแบรนด์นิสสันก็เคยขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์รถญี่ปุ่นที่น่าเชื่อถือค่อนข้างมาก แม้จะเป็นรองความทนทานหรืออะไรก็ตามแต่เมื่อเทียบกับโตโยต้า แต่สำหรับวินาทีนี้แบรนด์นิสสันในบางประเทศก็มี image ที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือมากเท่าไหร่นัก ส่วนข้อดีข้อเสียของ e-Power นั้นจะเป็นเช่นไรก็ต้องรอให้ e-Power เปิดตัวในประเทศไทย แล้วจะได้รู้กันว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้ามีปัญหาจุกจิกน้อยลงมากๆๆๆเมื่อนั้นแบรนด์ก็กลับมาดีเองครับ โดยไม่จำเป็นต้องจ้างพ่อมดการตลาดคนไหนมาปลุกชีพ แค่ทำรถให้ทนขึ้น น่าเชื่อถือ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นเอง ส่วนหลายคนที่ยังงงว่าเกียร์ CVT ของจาโตโกะมันมีปัญหาใหญ่ระดับโลก จนทำให้มีชื่อเสียงด้านคุณภาพของรถยนต์แบรนด์นิสสันมันสั่นคลอนได้ขนาดนั้นเชียวหรือ คำตอบก็คือลูกค้าหลายประเทศมีการร้องเรียนปัญหาเกียร์ CVT กันอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกา ถึงขั้นก่อตั้งเว็บไซต์ nissanproblems.com ที่รายงานปัญหาความไม่น่าเชื่อถือของรถนิสสันในยุคปัจจุบันกันเลย ลูกค้าชาวอเมริกันส่วนใหญ่ต่างระบุว่าเกียร์ CVT ของนิสสันมีอายุการใช้งานที่สั้นค่อนข้างมาก บางรายเกียร์เกิดความเสียหายที่ก่อน 100,000 กิโลเมตร แล้วก็นี่เป็นเหตุชนวนที่ทำให้กำไรของนิสสันลดลงไปในปีก่อน สำนักข่าว Automotive News ได้รายงานว่าในปี 2019 Nissan Motor ได้ทุ่มทุนเงินประมาณเกือบ 20,000 ล้านบาท เพื่อขยายการรับประกันเกียร์ CVT ในโมเดลสหรัฐอเมริกาจาก 5 ปีเป็น 7 ปี ครอบคลุมรถยนต์ระหว่างรุ่นปี 2012 ถึง 2017 ประกอบไปด้วยรุ่น Sentra หรือ Sylphy ในบ้านเรา Versa หรือ Almera ในบ้านเรา Altima หรือ Teana ในบ้านเรา ซึ่งปัญหาของเจ้า CVT ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ร้องเรียนก็คือ มันเริ่มสั่นและสะเทือนไปตามอายุการใช้งาน และสร้างความผิดหวังอย่างมากให้แก่ลูกค้า สำหรับรถยนต์นิสสันโมเดลใหม่ที่มีดีไซน์สวยงามขึ้นมากๆนั้น ดูเหมือนว่าน่าจะได้รับการแก้ไขปัญหาในระดับหนึ่งแล้ว อย่าง All New Nissan Almera ในบ้านเรานะครับ ก็มีการเพิ่มออยเกียร์เข้ามาให้แล้ว แล้วเท่าที่แอดมินพูดคุยกับวงในนิสสันเมืองไทยแบบไม่ระบุนามเขาบอกว่า การที่นิสสัน Almera โฉมเนี่ย มันไม่ได้เปิดตัวในไทยหรือตลาดโลกเร็วนัก ถ้าเทียบกับไมคราปี 2016 ก็เพราะว่าทางบริษัทค่อนข้างซีเรียสกับการทดสอบ และซีเรียสกับคุณภาพรถมากกว่าเดิม เพื่อป้องกันปัญหาระยะยาวเหมือนกับนิสสันรุ่นเก่าๆ และเมื่อสำรวจในกลุ่มผู้ใช้งานก็พบปัญหาประปรายบ้าง แต่ยังไม่ถึงขั้นร้ายแรงมากๆนะครับสำหรับบทบาทของขุมพลัง e-Power นั้น น่าจะมีบทบาทในตลาดเอเชีย ยุโรป และละตินอเมริกาเป็นส่วนใหญ่มากกว่าตลาดอเมริกาเหนือ เพราะลูกค้าชาวสหรัฐอเมริกายังคงต้องการขุมพลังที่มีเรี่ยวแรงตีนปลายกันอยู่ ส่วน e-Power ในไทยนั้นมีบทบาทสำคัญมาก เพราะในอนาคตรถเก๋งหรือรถ SUV รุ่นใหม่จะไม่มีขุมพลังน้ำมันเบนซินให้เลือกกันอีกต่อไป จะมีแต่ e-Power ล้วนๆ สาเหตุสำคัญก็น่ามาจากการมองกลยุทธ์ในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นการขยายขีดจำกัดในการขยายตลาดของตนเอง และน่าจะเป็นการเร่งสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่แบรนด์ ถ้าหากตัวรถทนทานขึ้น หรือมีปัญหาน้อยมากที่สุดครับ ส่วนเทคโนโลยี e-Power เป็นอย่างไรนั้น นิสสันระบุไว้ว่า ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าอัจฉริยะ e-Power ประกอบด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เจเนเรเตอร์ อินเวอร์เตอร์ และมอเตอร์ไฟฟ้า โดยรถยนต์จะถูกขับเคลื่อนด้วยกำลังจากมอเตอร์เท่านั้น ซึ่งกระแสไฟฟ้าที่ถูกส่งมาให้กับมอเตอร์ไฟฟ้านั้น จะถูกเก็บอยู่ในแบตเตอรี่กำลังสูง โดยมีเครื่องยนต์สันดาปภายในขนาดกระทัดรัดในการทำหน้าที่สร้างกระแสไฟฟ้าเข้ามาเก็บอยู่ตลอดเวลา เพื่อชดเชยกระแสไฟฟ้าที่ถูกใช้งานไป ด้วยแนวคิดและการออกแบบที่ล้ำหน้าของทีมวิจัยและพัฒนาของนิสสันภายใต้ระบบ e-Power เครื่องยนต์สันดาปภายในจะไม่เชื่อมต่อเข้ากับชุดส่งกำลัง หรือเกียร์โดยตรง แต่จะทำงานร่วมกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าและชาร์จเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่ ก่อนที่กระแสไฟฟ้านี้จะถูกส่งไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าในการสร้างกำลัง เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนตัวรถ ระบบ e-Power มีความโดดเด่นกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับระบบไฮบริดดั้งเดิม ซึ่งมีมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องยนต์สันดาปภายใน เพื่อขับเคลื่อนผ่านระบบส่งกำลัง เพราะในระบบไฮบริดทั่วไป มอเตอร์ไฟฟ้าจะไม่ทำงานในภาวะที่แบตเตอรี่มีกำลังไฟต่ำ หรืออยู่ในย่านความเร็วสูง และขณะเดียวกันระบบ e-Power ยังแตกต่างกับรถไฟฟ้าที่ได้รับพลังงานไฟฟ้าจากการชาร์จแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว รายละเอียดของ e-Power ก็คงต้องจับตาดูกันให้ดีครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ